คุณและคุณเท่านั้นนะฮะ
ต้องครับผมซิงเกิลใหม่จากผมเลยครับ
เพิ่งเปิดเปิดตัววันนี้เลยนะ
ใช่ครับวันนี้วันแรกครับวันนี้วันแรก
โอ้โหวันแรกก็โฟนวันแรกเลยนะครับ
ต้องครับ
รวดเร็วจริงๆนะฮะ
นะฮะ
อ่าเพลงนี้เนื้อหาของเพลงพูดถึงเรื่องของอะไรครับแกงส้ม
คือจริงๆต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยอาจจะกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มนิดนึง
อืม คือยังไงอ่ะ
ฮะคือจะพูดถึงว่าเอ่อคนที่เขาแบบเราเคยได้ยินว่าคนหน้าตาดีเขามักจะแบบโหใจร้ายเนาะแบบแบบเขาไม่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 ค่อยสนใจเราเขาเจ้าชู้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากรักละไม่อยากมีความรักละแต่ว่าพอเรามาเจอคนเนี้ยโอ้โหเขาแบบสวยโดนใจมากถึงเขาจะเจ้าชู้เขาจะอะไรเราไม่สนละเราขอรักเขาดีกว่าอะไรเงี้ยฮะคือ
อืม อ่าฮะ ครับ อือฮึ เอาจริงเหรอถามจริงว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนเจ้าชู้เราจะรับได้เหรอแกงส้ม
แฟนเจ้าชู้เหรอถ้าเกิดแฟนเจ้าชู้แต่รักผมคนเดียวก็เอานะครับ
คือยังไงอ่ะ
เออไม่คือคืออย่างบางทีคนคนคนที่เจ้าชู้เนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะแบบว่าจีบคนนู้นคนนี้แต่ว่าถ้าเขารักจริงอ่ะเขาก็จะรักเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อ้าวแล้วเขาจะรักจริงหรือเปล่าล่ะว่าเขาเจ้าชู้อ่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน
ถ้าเจอเนี่ยอาจจะเป็นอีกอีกอย่างก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่
เออใช่ไหมฮะแล้วถามตัวเองคือเราแกงส้มนี่ก็หน้าตาดีอ่ะถ้าผู้หญิงเขาจะมองว่าเราหยิ่งไหมเราเจ้าชู้ไหมอะครับเราจะบอกเขายังไง
จริงไหมเจ้าชู้ไหมผมว่าผมไม่ผมไม่น่าจะดูเจ้าชู้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องแล้วแต่ให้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 เอ่อคนดูให้แฟนๆตัดสินแล้วกันเพราะว่าผมว่าหน้าตาผมก็ออกไม่เจ้าชู้เท่าไหร่นะ
อ้าวจริงอ่ะแล้วจริงๆอ่ะเจ้าชู้ไหมถามจริง
จริงเหรอจริงผมไม่คนไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอกครับผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวจริงๆฮะ
อืม จริงเหรอ
เออ
ลองลองเล่าตั้งแต่ตอนมัธยมฮะตอนมัธยมมีเจ้าชู้ไหม
ตอนมัธยมอ๋อผมไม่เจ้าชู้นะฮะตอนตอนมัธยมนี่ต้องบอกว่าผมเป็นเออเขาเรียกว่าถ้าเกิดอยู่ในแก๊งเนี่ยผมเป็นคนที่หน้าหน้าตาแย่สุดเลยอ่ะ
อืม เอาจริงเหรอนี่ยังนี่
ก็ไม่มีใครสนใจผมเลย
นี่ยังแย่อีกเลยครับแกงส้ม
จริงๆผมอย่างเดียวที่ผมทำได้ผมเล่นเล่นเล่นดนตรีจีบสาวอย่างเดียว
อ๋อพอเล่นดนตรีจีบสาวนี่เองทำให้มาจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
เออ แล้วคุณและคุณเท่านั้นเนี่ยตอนนี้มี เอ็ม วี ให้ชมหรือยังฮะ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ยังครับตอนนี้
อือฮึ
อยู่ในขั้นตอนการคุยงานด้วย เอ็ม วี แล้วก็ใกล้จะถ่ายทำละ
เอาจริงเหรอบอกได้ไหมว่าแนวแนวทางคอนเซปต์นี้เป็นแบบไหนฮะ
โอ้ยผมก็อยากบอกนะแต่ว่าบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
โอ้โหต้องรอเซอร์ไพรส์ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว เอ็ม วี ก็ คิดว่า ปลายเดือนครับวันที่สามสิบกรกฎาคมนะฮะยังไงก็จะได้ดูกันกับ
อือฮึ
เอ็ม วี เพลงนี้
ครับผมอ่าคิดว่าพอมีซิงเกิลเป็นของตัวเองออกมาแล้วก็เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ตอนก้าวเข้ามาสู่เวทีจนมามาจบจนแบบมีเพลงของตัวเองแบบนี้ฮะ
ต้องบอกว่ามันมันมันเป็นความรู้สึกที่เรามันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้นะเพราะว่าอย่างตอนที่เราคิดไว้มันก็น่า
อ่า
มันมันน่าจะแบบโอ้ยมันมีความรู้สึกว่าเจ๋งระดับหนึ่งแล้วอะแต่ว่า
อ่าครับ
พอมันได้มีออกมาจริงๆตั้งแต่ซิงเกิลแรกนะคือมันรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยเรามีซิงเกิลของตัวเองแล้วจริงๆอะไรเงี้ยคือความรู้สึกมันตื่นเต้นแล้วก็
อืม อืม ครับ
คือยิ่งทุกๆเพลงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เอ่อ เอ่อผู้ฟังคนฟังแฟนๆเนี่ยเขาก็ให้การตอบรับดีมากๆคือมันแบบเป็นกำลังใจในการทำงานของเราต่อไปในการทำงานเพลง
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
ก็จนมาถึงเพลงเนี้ยคุณและคุณเท่านั้นเนี่ยมันมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างจะเยอะ
ครับ อือฮึ
สำหรับสำหรับแนวเพลงที่เราทำมาแต่ว่านะฮะมันยังคงมีฮิปฮอปเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยเพราะเราก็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 ไม่ทิ้งความเป็นตัวเราด้วยคือเรียกได้ว่าการเดินทางผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยมัน
อือฮึ ครับ
เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังเพลงนี้ดูเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยรับรองว่า ก็อย่างที่บอกฮะแกงส้มก็แซ่บแน่นอนนะฮะ
แซบด้วย
ตามดูให้ดีแล้วกันนะฮะ
<laughs> แซบด้วยดอนใช่ไหมฮะ
เพลงนี้แล้วก็ เอ็ม วี ที่กำลังจะปล่อยปลายปลายเดือนนี้ด้วย
ครับผมเออรู้ไหมว่าวันนี้รุ่นพี่ของเราเนี่ยพี่โตโน่เขาเดินทางมาสุราษฎร์
นี่แหละครับ
อ่าเขาเดินทางมาสุราษฎร์ธานีแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราเอ่อคือเรื่องความรักของพี่โตโน่ตอนนี้น่าเห็นใจมากเลยนะตามกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ย
ครับผม
เอ่อถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรามีแฟนเราคิดว่ารุ่นแบบแฟนคลับเราเขาจะแบบรู้สึกยังไงบ้างเราจะบอกกับแฟนคลับว่ายังไงฮะ
นั่นแหละฮะคือผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้
อืม
ยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดเพราะผมว่าทุกคนคนเราเราเป็นมนุษย์นะฮะผมว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรมันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาของของโลกนี้ฮะ
ครับ อือหือ
อย่างที่บอกฮะสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถอ่าเขาเรียกว่าบังคับทุกคนให้ให้คิดหรือมองตามสิ่งที่เราเห็นได้เหมือนที่เรารู้สึกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีทั้งคนที่ยอมรับได้และยอมรับไม่ได้ผมว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องเข้มแข็งคือตัวเรามากกว่า
โอ้โหวิคมนะเนี่ย <laughs> จบได้สวยมาก
นะผมว่าเป็นเรื่องจริงๆเพราะว่าคนที่จะผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้มันก็คือตัวเราฮะสุดท้ายแล้วเราคงไม่สามารถให้ทุกคนพอใจในสิ่งที่เราทำทุกอย่างได้แต่ว่าเราก็ทำให้มันดีที่สุด
ครับผมใช่ ใช่
ใช่แล้วก็เข้มแข็งให้ได้มากที่สุดเพื่อผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยแกงส้มเดี๋ยววันหนึ่งแกงส้มก็จะต้องเจอแบบนั้นพี่โจเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมจะรู้สึกยังไงดีล่ะฮะ
คือมันก็ต้องมีบ้างคือ
ผมว่าผมว่ายังไงทุกคนทุกคน
เออ
ทุกคนที่อยู่ในสังคมมันต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วฮะยังไงก็
อือฮึ ครับ ใช่ใช่
นั่นแหละฮะก็แต่ว่าวันนี้ยังละกันนะครับวันนี้ขอขอทำงานก่อนละกัน
ขอทำงานก่อนนะเก็บเงิน ไว้อ่าสร้างเรือนหอก่อนเนาะ
ให้ใช้คำว่าทำตัวเองให้ให้มั่นคงเพื่อที่จะดูแลคนนั้นที่เขากำลังจะมาถึงก่อนนี่
โอ้ โหยสาวๆจะว่าสาวๆทั้งประเทศแบบนี้รอคิวอยู่นะ
โอ้
ขึ้นอยู่ว่าแกงส้มจะเลือกใครเท่านั้นเองนะฮะ
โอ้สาธุนะครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับชาวสุราษฎร์ธานีบ้าง
ครับก็เอ่ออยากจะทักทายชาวสุราษฎร์นะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าคืออย่างตัวผมเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แบบโอ้โหไปแวะเวียนที่ตามที่ต่างๆในทั่ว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 ประเทศอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ไปยังไงก็เอ่ออดใจรอสักนิดนึงละกันถ้ามีโอกาสได้ไปสุราษฎร์เนี่ยรับรองว่าจะรีบบอกทันทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะครับกับ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่าผมอาจจะเอาซิงเกิลใหม่ไปฝากด้วยตัวเองอะไร
อืม
ยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวผมจะรีบบอกเลยครับ
ได้ครับโอเคเนาะมีโอกาสคงได้เจอกันนะครับ
ผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับฮะน้องแกงส้มเดอะสตาร์นั่นเอง